เอาละครับก็สวัสดีคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับแล้วกลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กับใคร อยู่กับใคร
มึงคือใคร
<laughs> มึงไม่ใช่กูไอ้นี่
โกดาเคอ
ฮะ
มึงแค่อยู่กับใครกี่คนนะมึงแค่กูสองคนมึงให้กูมึงจะอยู่กับใครมันก็ต้อง kyoyakung อยู่แล้วปะวะ
จ่าย โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด
แม่
Lucky Block Skill ปิดกับ Lucky Block Division หรือว่า Lucky Block Super Rare นั่นเองซึ่งตอนแรกผมอ่าน Skill ปิดว่าอะไรนะ Skill ปิดอะไรสักอย่างเลยยิงมันอ่านว่า Squid Squid แต่วันนี้เรามาสู้กับอะไร
ไททันเกาะครับ
ไททันก่อนไททันอาร์โมหรือวะหรือว่าอาร์เมอร์วะอาร์โมลาเมอร์วะ
อาร์เมอร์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 
ซึ่งเจ้าตัวไทเอ้ยลืมเลยว่าเราต้องเอาคอมเมนต์มาขึ้นด้วยลืมเลยไปหามาให้แล้วอ่านว่าอะไรครับอ่านให้หน่อยผมอ่านติดขัดได้พออ่านนี่แหละ
แอนนี่เป็นไททันเพศหญิงโดยถูกส่งมาจากกองทัพของไททันเกาะโดยจะเก่งทางศิลปะการต่อสู้แอนนี่ต่อสู้กับเอเลนแอนนี่สามารถชนะเอเลนได้แบบง่ายๆโดยแอนนี่อยู่ในหน่วยรักษาการโดยจะมีพลังสร้างก้อนหินที่ไม่สามารถมีคนทำลายได้และต้องใช้ไททันกล้ามในการทำลาย เอมมี่เขาอ่านคำอย่างนี้ เอมมี่ตอนเป็นมนุษย์แอนนี่แหละแอนนี่ตอนเป็นมนุษย์จะเป็นคนมีผมสีเหลืองผิวขาวแอนนี่เป็นหนึ่งคนที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น
แล้วทำไมถึงเขาบอกว่าแอนนี่ฆ่าแบบเอเลนได้ง่ายเลยทั้งที่ไอเอเลนอ่ะมันใช้หมัดน้ำแข็งฆ่าแอนนี่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแอนนี่แพ้เอเลนอ่ะ
ไม่รู้ แอนนี่รู้สึกว่าจะชนะเอเลนนะเพราะว่าแค่กูเคยดูมาแค่ช็อตที่มันสู้กับเอเลนแล้วกูก็ไม่รู้
อ้าว แล้วมีคนบอกว่าเอเลนชนะแอนนี่แล้วทำไมแอนนี่ชนะเอเลนได้ล่ะเอ้า
ก็แอนนี่ชนะเอเลนตอนแรกแต่ศึกที่สองก็คือมาสู้รอบที่สองคือ
อ๋ อเอเลนชนะไปใช้หมัดน้ำแข็ง
เพราะรู้ว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะเป็นพระเอก ง่ายไหม
<laughs> ถามว่าจริงไหมจริง
ถูกไหม
<laughs> ก็ประมาณนี้แหละส่วนไททันเกาะก็ใครมีข้อมูลก็เม้นมาคลิปนี้เลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะอ่านไททันเกาะกันนะครับมา
ฮะอาจจะท่านเกาะคลิปหน้า
จะอ่านไททันเกาะให้คลิปหน้าก็คือว่าเราเอาคอมเมนต์จากคลิปนั้นมาอ่านคลิปนี้ไงนั่นแหละ
คลิปหน้าสู้อะไรคลิปหน้าสู้อะไรคลิปหน้าสู้อะไร
<laughs> ไม่บอกมาเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่องคนละกล่องไปเลยมาเดี๋ยวกูมึงวาง super rare ให้กูอ่ะกูวางสคิวไอ้ Squid
เฮ้ยมึงเหลี่ยมมาเนี่ยซื้อว่านี่แรงกว่า
<laughs> มาพร้อมยัง
แม่งเหลี่ยมไม่เอา
1 2 3
ว่าแล้ว
อันนี้เป็นฟินิกมันก็ไม่ได้แรงป่ะเฮ้ยเป็ด หรือไก่บอย แป๊กไหนบอยมึงตีกูดิตีเมื่อตีมาอีกตีมาอีก อุ้ยพอดีแบบรองเท้าแบบเอามาตาบอ่ะ
อยากบักป่ะอยากบักป่ะ
บักไม่ได้แบบถึงตามคิวแบบไม่ตาย ทำมาดิอุ้ยไม่ตายแบบอุ้ยโทษที
มันบักถ้าครับคิวมันบักไหมเหรอ
ไม่บักอ่ะต่อไปเสี่ยงโชค fake coin โอ้โห fake coin จริงด้วยว้าย โอ้โหแค่รองเท้าเลยก็แบบรู้แล้วว่ะแต่ถามว่า
ดีนะกูดีก่อน แหมกล่องใครอ่ะ
super rare มันโหดกว่า skill ปิดจริงไหมก็จริงครับ
ไปเจอที่คุงเขาเหลี่ยมครับผม
<laughs> ก็บอยมันแบบนั่นแหละมันไม่เอะใจอะไรผมก็เลยให้มันวางไป
ไม่เอะอะไรกูเป็นคนวางก่อนแล้วกูไปเปิดกูมันเหลี่ยม
อุ้ย น่ารักอ่ะดูดิมันมีแบบมันมีตาก็มีปากด้วยอ่ะดูดิ <laughs> น่ารัก อุ้ยน่ารักเหมือนความรักของเราเลยปุ๊บ
ไม่เห็นน่ารักเท่าเธอเลย
อ้าว ปึ๊บบอยกูว่าแล้วไอ้กล่องนี้มันบวกอ้าวอ๋อบวกได้บวกได้โอเคอันนี้คือแร่เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ๋อร้อนเป็นคนร้อนเป็นคนร้อน
บอย เราเคยขุดแร่นี้ไหมเนี่ยเคยขุดใช่ไหม
นะ ไม่เคย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อเคยอันนี้เคย
เพราะว่ามันคุ้นๆไงเหมือนว่าเราเคยวางแล้วก็มาขุดดาบ damage โอ้ยแค่ดาบก็รู้แล้วแบบใครชนะแล้วก็กางเกงแล้วก็เสื้อโอเค โอ้ย
ไม่มันชนะแล้วอ่ะอยู่เขาก็ชนะเลยผมยังเหลือไอ้ซุปเปอร์ได้38 กล่อง
ไหน รองเท้า ปึ๊บ รองเท้าใส่แล้วก็โอเคเป็นอมตะอะไรมึงฮะอะไรมึงอ้ายอุ้ยอุ้ยอันนี้ดาบระเบิดแล้วเหรอหรือเพราะมันระเบิดอะไรอ่ะมึงกลับมาหากูก่อน
ระเบิดมึงอ่ะ
ไม่ใช่ระเบิดกูตีแล้วไม่เห็นระเบิดแล้วเมื่อกี้น่าจะกล่องใครสักกล่องหนึ่งเอ้ยกล่องใครสักคนหนึ่ง <laughs> อ้าวไม่รู้เหรอก็เมื่อกี้ตีแล้วไม่เห็นระเบิดเลยอ้าย
กูไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ กูเจองู
โอ้โหแค่นี้ก็แบบชนะแล้วว่ารู้ผลรู้ชนะแล้วอุ้ยนี่อะไรเนี่ยเขาเรียกว่านะ spinner อุ้ย spinner ลั่นอุ้ยโทษทีโทษที <laughs> มาเอาเสียงโชคไปเดี๋ยวเสียงให้เดี๋ยวเสียงให้
ประเด็นคือกูก็มี กูก็มี
เสียงโชคให้แล้ว
ตั้งแต่
บอยได้เป็นอันนี้ตัวนี้มันปลาได้ใช่ไหมไหนบอยมาดูดิเก็บไปดิ มันปลาหรือมันคราฟได้ลืมเหมือนกัน หรือมันเป็นเอฟเฟกต์ ว้าย
ครับได้
อันนี้กูไม่ได้ตั้งใจนะกูจะตีไอ้นั่น guardian อ้าวอ๋อมันพ่อดาบระเบิดเราโอเคเข้าใจแล้วพอดาบกูเองนี่แหละ
กูก็พูดว่าดาบมึงไม่ฟังวะ
<laughs> ก็กูตี guardian ก็กูจะอะไรตี guardian ถ้ากูไม่ใช่ดาบอะน่ะ
โอ้ย
<laughs> อะไรเป็นอะไรกันล่ะ มาเหอะยิงมาเหอะยิงมา
เอาละเอาละ เอาละเอาละ
โอ้ยพอดีแบบไม่กระทบสถานเลยก็แค่แบบหมดกันโอ้ยวิได้แร่มาใช่วะ อันนี้เป็น อ๋อเป็นแร่โอ้โหอันนี้เป็นบล็อกเลยเว้ยหุ้ยสุดยอดเอาจริงว่าฟ้าผ่ามันไม่ได้ช่วยเลยนอกจากความน่ารำคาญแล้วก็แร่กูหาย
ป่ากูได้ของมึงหาย
แต่พอดีแบบกูมีแบบประมาณแบบ18บล็อกว่ะ18บล็อกก็แบบได้ครบเซตแบบ craft ได้อีกหลายชุดเลยนะ
ตีไหน38กล่องนะ
ก็แค่38กล่องมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ป่ะเหมือนตอนที่มึงเปิดแบบพยายามหามันกูแต่มันก็ไม่ได้ป่ะ
มันเป็นทางที่กูจะไม่ได้เพราะกูรู้สึกมันไม่มีอะไรเลย
อ้าวนั่นไงหลุดเลยโอเคครับก็กลับมาอีกรอบนึงครับเมื่อกี้เราใส่กล่องครบเซตแล้วมันก็หลุดไปเลยอ่ะอยากลองอีกรอบนึงป่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูอ่ะป่ะอ่ะลองใส่นะปุ๊บปุ๊บอ้าวไม่หลุดแล้ว
อ้าว ไม่เอา รู้เปล่าเมื่อกี้หลุดเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะมึงนั่นไงกูว่านี่กูว่านี่อีนี่โอ้โหไม่เป็นไรนั่นดาบ damage 100เดียวปึ๊บอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เอาลองนะพี่ลองตีหน่อยลองตีหน่อย
อ่ะโอ๊ย เดี๋ยวนะ
แล้วเมื่อกี้มึงใช้อะไรตีกู
เดี๋ยวนะอ๋อนี่มาตีแล้วมันระเบิดเหรออ๋อ โอเคถ้าตีก็คือระเบิดปลาก็ระเบิดอ๋อโอเค
ไม่ลองนะนี่ลองนะมาดิ
ลองเอาอะไร
ไอ้ที่ตีกูตอนแรกอ่ะ
อ๋อ อ้าวไม่ตายเหรอแล้วกดรถไหมอ่ะ แต่ว่ากดกูรถป่ะเอ้ยมันไม่ตายแล้วว่ะโอ้โหแย่แล้ว
Unpredictable Unpredictable
จ้าก็แค่อ๋อ unbreakable ของกูไม่ unbreakable ไงประเด็นก่อกูอะ อันนี้ไข่มังกร
Unbreakable
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นอะไรอ่ะฮะ
นี่ กล่องอะไรกันนะนี่ได้จากกล่องที่ไม่ใช่เลย
อันนี้เป็นแร่เหรอ
อี
อันนี้เอ๊ะมันคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนหรือมันคือบัฟ ก็ไม่ใช่
แค่นี้ก็ไม่รู้รู้แล้วบ้างนะมึงอ่ะ
อ้าวแหมเหมือนมึงรู้เยอะ อันนี้เป็น
กูเนี่ยไอ้เปิร์ไอ้ตาย
portal ball portal ball ทำอะไรได้อ้าว ตีแล้วก็อ้าว
เฮ้ยอ้าว
เอ๊ะ portal ball เนี่ยนะ ฮะ อ้าวตายปะเนี่ยอันนี้ตายเหรอ
ไม่ตาย มึงตายเพราะอะไรวะ
อันนี้มึงตายปะเนี่ย มึงก็วามนี่แล้วมึงตายเพราะอะไร
ไม่ เออ
มึงตายเพราะจมน้ำเหรอ
กูตายเพราะอะไรวะ อะไรนะ
มึงตายเพราะจมน้ำเหรอเฮ้ยแล้วมันตายเพราะอะไรเมื่อกี้ ก็เราเอาบอลเนี่ยตีมันกลัวบอลเนี่ยตีมึงตอนอยู่ในน้ำ
ตั้งตีกูเยอะไปแล้วมึงอะระวังให้ดีมึงอะ
กูว่ามึงไอ้นั่นน่ะมึงแบบออกน้ำตายออกน้ำ
กินน้ำเยอะไงออกกินน้ำติดคออะไรเงี้ย
ไม่จมน้ำโอ้โห โอ๊ย
สักทีตบสักทีทุกคน
มาเหอะมึงแหมอะไรเด้อโอเคเอ้ยเดี๋ยวทิ้งดาบนี้ทำไมอันนี้เป็นหมวกปลาหมึกเอ้ยสวยว่ะ God Helmet
มันมีอะไรสวยมันมีอะไรสวยกูด้วยเหรอวะ
CT อ้าวมึงเป็นผู้หญิงเหรอ เฮ้ย
ใช่ตัวผู้หญิงมึงด้วยเหรอ
อันนี้เป็นกาแล็กซี่ เอ๊ะ อ่านไม่รู้อ่านว่าอะไร
ต้องจักรวาลกินกี่ดาวหางกับเตือและฉัน
อุ้ยแต่กรอบมันสวยนะ ทำไมมันกูไม่เคยเห็นกรอบพวกนี้เลยวะเนี่ย อันนี้กางเกงอ่ะโหคนละอย่างเลยเอ้ยคนละอย่างเลยเฮ้ยบอยดู เท่ป่ะดูดิแบบเป็นชุดกาแล็กซี่แล้วก็แบบปลาหมึกกอส แต่กูไม่ชอบหน้า skin มึงเลยตาสีเขียวอะ <laughs> ไม่เท่เท่า skin สตีฟกูหรอกตกลงนี่มัน craft ของแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ครับได้
เฮ้ย ไอ้นี่อยู่ก็เงียบ
เฮ้ยมึงก็ตีจังเลยมันแหลกเนี่ยเฮ้ย แหม่ มึงเก่าเทวะ
เอาวางเปล่า
โดน
อันนี้
ยิง
อะไรฮะมึงอะไรฮะมึงอะไรมึงอะไร
ยิงยิง
ก่อนนะ
กูดีเหลือไอ้กล่องนั่นเยอะเดี๋ยวมึงเจอกู
อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้อ๋อกินได้เป็นมัชเมลโล่ กินแล้วก็เพิ่ม speed อ๋อ โอเค อยากรู้มากเลยเมื่อกี้มันตายเพราะอะไรอ่ะ มีทฤษฎีเดียวก็คือจมน้ำตายเพราะมันอยู่ในน้ำแต่ว่าคือมัน มึงอยู่ในนั้นนานอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่าอยู่นานยัง
พูดให้มันดูฉลาดอย่างนั้นเนี่ย
เอางี้มึงอยู่นานอย่างตอนอยู่ในนั้นอ่ะ อันนี้เป็นบล็อก
ดีมากูก็เพิ่งอยู่
อ๋อโอเคเอ๊ะสีชมพูเหมือนเราเคยเห็นดาบสีชมพูเลยน่าจะ damage กาก อ๋อไม่ใช่ ยิงได้เหรออ๋อไม่ใช่ก็คือน่าจะกากแหละโอเคเพราะมันดาบ damage 1,000เดียวเองแร่เนี่ยเอาดีสุดแล้วเนี่ยอันเนี้ยทำอะไรอยู่ด้วยอ้าว
ไฟกระชาก
โอเคนะก็กลับมากันอีกรอบนึงเลยครับเมื่อกี้บอยก็นะครับโดนเมียดึงปลั๊กไฟนะครับเลยแบบหน้าคอมดับไปเลยแล้วหายไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเด็กเชื่อไฟมันกระชาก
เอาก็เมียโดนดึงปลั๊กไฟไม่ใช่เหรอฮะแบบว่าแบบไม่ยอมไปซักผ้าเนี่ยมันเพิ่งซักผ้าเสร็จแล้วมันก็กลับมาเนี่ย
เมียกูอยู่กรุงเทพ
โอ้ยมันหมดมากมันมาลงไปอีกรอบ
เออค้าง
โอเคเปิดต่อแล้ว
เดี๋ยวได้หลุดจากเกมอีกรอบ
วันหลังอาหารซักผ้าบ้างจะได้ไม่ต้องโดนดึงอีกโอเคบอยตอนนี้บอยเหลือกี่กล่องแล้ว
เหลือ38กล่อง
โอ้อันนี้เป็นอะไรอ่ะฟุตบอลไหนลองใส่ดูซิใส่แล้วก็
เฮ้ยมืดเลยว่ะอยู่ก็มืดว่ะที
มันก็ไม่ต่างกัน ก็ปรับเช้าดิ
งั้น ก็ปรับไป
มาต่อไปตอนนี้ผมเหลืออย่างละ15กล่องนะคือ30มาแหละ อันนี้เป็น
ก็พอๆกูเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเป็นรั้วปลาหมึกนี่อ่ะเราเรือปลาหมึกมาทำอะไรแค่วางแล้วนี่ปืน แล้วมีกระสุนโอ้โหอ้าว ก็ไม่เป็นไรโอ้ยปืนอย่างกากเลยไม่เอา
บัฟโคตรกากเลย
ใช่ อันนี้เป็น ฮะเรนโบว์นุกเหรอถ้าปลาโดนมันจะเป็นระเบิดเหรอ
ใช่มันชื่อว่านุกอย่านะอย่า
ไหน ก็ไม่เห็นนุกเลย <laughs> อะไรเนี่ยมันเฉยๆเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยกูจะเก็บของ
หลอกลวง อันนี้เสี่ยงโชคแน่นอนไม่ได้ระเบิดแน่นอนไม่ต้องห่วง อะไรเนี่ยอันนี้เป็นอ่านไม่ออกอ๋อกินได้ น่าจะเป็นแอปเปิลแต่กินแล้วมันแค่แบบ regen หัวใจแล้วก็ night vision กูอะไรฮะใช้คำหยาบเหรอฮะอ้าว
กูไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย <laughs> แกคนไม่สนุกวะ
แต่ฆ่าไม่ตายอะครับก็ฆ่าไม่ตายครับ
เดี๋ยว ถ้ามันได้มันเอามาตีโอ้ยโห บอย ดูนี่เห็นหัวใจนี่ไหม เนี่
กูไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
ยคือหัวใจที่เรามีความรักให้เธอนะเอ้ยนี่คือหัวใจที่เราอะไรต้องพูดว่าอะไรวะ <laughs> นี่คือหัวใจที่เรา
โคตรเก๋
<laughs> อะไรมาพูดแล้วมาต่อไปว้ายตกลาวา
ด้วย
กูตกลาวามันเป็นหลุม
แมปไม่โหลดอะของกูแมปไม่โหลดเพราะมึงเลยเนี่ย
อันนี้ไม่เอา ผมคงไม่เอาแร่อื่นแล้วนอกจากแร่ที่เราได้มาเพราะมันก็ OP แหละแต่มันแค่แบบว่าไม่ unbreakable เออว่ะ
มันเชื่อไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ถ้ามันไม่ unbreakable มันตีกูตายกูก็ตายสิวะเออเนาะ
มันไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
<laughs> งั้นเดี๋ยวค่อยละกันเฮ้ยอันนี้แร่นกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวจะเก็บของเนี่ยโอ๊ยอันนี้ เก็บแล้วก็
แค่นี้มันยังหัวร้อนเลยทุกคน
มันคืออะไรวะ อันนี้แร่ไม้ข่อยบอย เอาไปอันเดียว อันนี้แร่นกเหรอ
เฮ้ยเนี่ยมึงเอาแรกกูไปเห็นปะ
เออแร่นกจริงด้วยเหมาะสำหรับบอยเนาะที่แบบชอบนกบ่อย
ก็ไม่ได้เหมือนมึงอะ
<laughs> แหม
อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นดิ
ลองค้ามนกดูเสื้อก่อนนกจะโหดแค่ไหนกันว้ายว้ายไอ้ยี่ตกใจมากูค้ามแน่กำลังเงียบๆโอ้ยไอ้ยี่ผาย
ฟันนี่โมเมนต์เนี่ย
มาเสร็จแล้วลองใส่ดู ปึ๊บปึ๊บ ถามว่ามันดีกว่าอันแรกที่มันของเราวันนี้ไหมมันก็ผมว่ามันก็เฉยๆอ่ะน่าจะเป็นรอโลมามากกว่า นั่นแหละ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อไม่เชื่อครับ
เออเชื่อเหอะ มันก็บอยได้ buff เกิดใหม่ไหมหรือไม่ได้ไอ้ buff ที่มันชุบชีวิตอ่ะไม่ได้ใช่ไหม
มันบอกครับ
อ้าวแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าได้เพราะคือมันอ้าวมันเป็นอมตะ
อ้าวมืด
มืดเหมือนกันใช่ไหมเออแล้วงูมากัดอะไรฮะอยู่เฉยๆก็ดีแล้วไอ้งูเวรนี่
อ้าวบั๊ก
อันนี้คืออ๋อปลาได้
อ้าวจริง
บั๊กอะไรมึงอย่ามามั่วกูไม่เชื่อมึงหรอก มึงจะไปได้ไงไม่ทำอะไรเลย
เมื่อกูทับคิว
อ๋อม มาทับคิวเตงไหนไหน
เฮ้ยเมื่อกี้เก็บของอยู่กูเก็บของ
ก็ไม่เห็นบั๊กนี่ก็นั่นแหละโอ้โหขนาดเราดาบเด็กตีเราเลือดเรายังลดเลยโอ้โหก่อแม่งกากจริงกูไม่ใส่ละทิ้งไปเลยมา6กล่องสุดท้ายปลาหมึกอะไรอะไร
เฮ้ยมึงเอาของกูไปอีกแล้วอ่ะคือมึงเอาอะไรกูไปอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย เอาอะไร อันนี้น้ำกูหรือเปล่าเนี่ยไอ
ไม่ใช่อันนั้นนะมึงแต่อันนั้นหายไปไหนมึงเอาอะไรไปอ่ะ
อ๋อ อันไหนอ่ะไม่รู้
กูโอ้โห มึงเดินมาไม่มองเลย
<laughs> อ๋อ อันนี้ เอาไปนี่อะไรก็ไม่รู้อุ้ยทำเป็นตกใจห่วงของอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยนี่ของกูออกไป
เออ ก็งงอยู่ ไม่เอาหรอก
<laughs> อันนี้เป็น CT God อ๋อไอที่เราใส่นี่ว่า
มันคือสมองเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อ มันโหดไหมมันก็ก่อแดงก็ได้อยู่โอเค มากล่องสุดท้ายหมดแล้วหมดยัง อันนี้ pickaxe damage 100เหลือกี่กล่องนะ
เลยที่กล่อง 11
11อ๋อ 11ในเมื่อหมดแล้วก็รออะไรล่ะเอาแกล้งมันเอากูว้าไปเอาบอยกูโดนดึงเอา
เออ
ตีคนอื่นแม่งโดนตัวเองซะงั้นโอเคครับเนี่ยแล้วก็จะขอสู้กับบอสไททันบอกกันเลยดีกว่า
เอาเรื่องแล้วก็จะขอพร้อมทุกกับบอสแฟนผมใครที่ชอบอย่าลืมกดแล้วก็ subscribe ช่องใต้คลิปเหมือนเดิม
รู้ไหมประเด็นบอยกูทำให้ไททันมันเต้นด้วยมึงเห็นปะแล้วกูลืมดูไว้ว่าไททันมันเต้นด้วยมึงเห็นไหมมันเต้นโยกเอ้ยโยกเอวโยกแหลนเอ้ยโยกอะไรโยกหัว
ยกมึงฝากให้ไททันเกาะเต้นเนอะ
เต้นเห็นไหมดูดิ
กูทำอย่างนี้ไงท่านเกาะกูไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะถึงคือไททันโกรธคือในหนังคือมันเท่มากเลยเหรอ
ก็เป็นลูกรักคนวาดอยู่นะเห็นได้ข่าวอยู่
อ๋อเราเต้นแล้วไม่เท่เลยไงโอ้โหแค่นี้ก็เท่แล้วมาพร้อมไหมยัง
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็กิน buff เลยอ่ะเดี๋ยวกิน buff ก่อนโอเค
กูมีบัฟไปกินป่าวะ
อันนี้มันไม่ได้บวกอ่ะบางทีมันอาจจะแบบได้ปลา buff ร้ายนี่ไงกูว่าแล้ว พร้อมยังซึ่งไททันนี้อ่ะบอยบอกว่ามันคือแบบว่ามันพุ่งได้ใช่ไหม
มาเอามา
แต่ประเด็นคือ
ใช่มีผัก
กูจะทำให้มันพุ่งไงกูทำไม่เป็น <laughs>
โอ
มันน่าจะทำไม่ได้นอกจากวิ่งเร็วอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
้กาก ไม่
รอแป๊บนึงโอเคมาพร้อมไหมยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปสู้เลยอ่ะให้บอยเปิดก่อนเลยไปเลยคนเดียว
เออ
ยังไงโอ้โหนี่กูปัดมันพุ่งมาเนี่ยนี่พุ่งของมันเหรอวะเนี่ย
โอ้ พุ่งเหรอมึงคอมโบกูมึงคอมโบกู
<laughs> มันเต้นตอนสู้มึงดูดิมันหยามมึงยอมเหรอโอ้โห
กูยอม
บอยมึงกาดแต่ว่าจริง เฮ้ย มึงตีมันเข้าปากมึงเนี่ยมึงกาดจังวะเนี่ยเฮ้ย ทุกคนดูมันอ่ะช่วยอ้าวปืนยิงไม่ออกโอเค
อ้าวไหนบอกจะช่วยไหนบอกจะช่วยเร็วเดี๋ยวมันดีเลือด
อ่ะกำลังช่วยแป๊บนึง อ้าวช่วยแป๊บเดียวตายเฉยไอ้บอยกากมากเลยอ่ะในกูขอลงคนเดียวบ้างดิ
เออก็เป็น อะไร เออเลย
เฮ้ย ชิวๆมาเอาดาบนี่ไปเลยเห็นไหมหายเลยจบเลยดาบเดียว
กูค้าของวะ
<laughs> เอาครับทำไมอ่ะ
โอเคกูแตก
โอเค โอ้อ้าวเสื้อกูก็แตกดีป่ะมาต่อไปเป็นศึกของเราพร้อมหรือยังเร็วๆสิจ๊ะ
ทำแล้ว
อันนี้พร้อมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอกินแอปเปิลก่อนคือแบบผมไม่จำเป็นต้องคราฟก่อใหม่หรอกแค่ว่ะมันก็อาจจะแพ้ก็ได้นี่ว่ะเอาดีวะไม่เป็นไรมาพร้อมยัง
ครับ
แต่พอเราก็เริ่มเลยมา อ้าว ประเด็นคือกูตีไกลมากเลย
กูให้ตี กูให้ตีกูให้ตีไป10 ทีเลย
อ้าวอันนี้อยู่ข้างล่างเหรอ แล้วเกาะมึงแตกได้ไม่ใช่เหรอ
เออ แต่ได้หรอ
อ้าว
ได้ใจหรอ
แล้วไปคราฟใหม่ทำไมเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
อ้าว
ไม่กูใส่ไม่ครบเซ็ตกูขายกางเกงมันคนละเซ็ตกัน
แล้วทำไมกูตีมึงไม่ได้แล้วอ่ะนี่เซิร์ชแหลกหรือค้างน่ะฮะ อ้าวอ๋อกูตีอ๋อก่อกูตีไกลไม่ได้แล้วเหรออะไรวะกูงง
อะไรของมึงวะ
เมื่อกี้
ระยะขนาดเมื่อกี้มึงต้องตีโดนนี่
เออ แล้วมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย
ไป ไปไป
ต้องลองบอพิฆาตของเรา อ้าวหาย
กูติดอยู่ในน้ำ
เออติดเหรอเฮ้ยมันอยู่ในน้ำเหมือนตอนที่มันติดอยู่ในน้ำตอนนั้นมันอาจจะตายก็ได้
ให้ตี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 กูดำน้ำได้ตลอด
อัน นี้ก่อแตกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
แล้วมันจะไม่สู้กลับเลยเหรอเผื่อมึงอาจจะชนะกูนะ
ส่วนได้ที่ไหนอะมึงตีกูของกูสลับ
อ้าวเหรอเอาก็สวนมาดิ
เย้ เย้
นี่สวนแล้วเหรอ
เย้
นี่สวนแล้วเหรอ
เอาคางเลยเย้
ก่อกูแตกละก่อกูแตกละไม่แน่กูจะแพ้อ่ะ
เย้ เอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะ เย้
กูถามไปว่าก่อมึงไปได้หรือเปล่าตกลงก่อมึงแตกได้ไหมแตกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวชิบหายแล้วพี่ไม่ได้ เอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ตายซะ ตายซะมึงเป็นกระจอก
<laughs> ถามว่าเราอาจจะตายได้ไหมโอเคไม่ตายแล้วล่ะผมเป็นอมตะแล้วทุกคนก็คือว่าเราเป็นอมตะแหละเออ
ทำไม ทำไม
ก็เกาะมึงกูแตกไม่ได้เกาะที่กูใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมันแตกไม่ได้เนี่ย นั่นแหละ ก็ถือว่าต่อสู้เราก็เสมอไปนะครับส่วนบอลเราก็ชนะไปเนาะโอเค เฮ้ยตอนนั้นมันตายเลยฝากไว้ก่อน
กูว่างงกันตอนกูตายในกูซับคิวตัวเองวะ
ก็ไม่แน่หรอก
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดและกด subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เหมือนเดิมไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย